อ้าคันสมมุติว่าบ่บ่ขุดเป็นควายตู้นี่บ่นี่สิเฮ็ดสิออกอยู่บ่เนาะ
แบบโซก็ใช้รถรถนะ ทำหน้าดู
เพิ่นว่าว่า มันหยังก็มีแต่เพิ่นหาเพิ่นเว้านั่น มันเมียน่ะบ่ได้หาหยังอีบัวโทรมาตอนแลงวานนี่กะ
อืม
มีแต่เพิ่นหาเงินหาคำ มันน่ะไปนอนกินอยู่ซื่อๆแต่ว่า
อืม อืม
อีบัวโทรมาเช้านี่ก็เพิ่นว่า อดซื่อๆดอกเพิ่นน่ะก็ว่าป้าอยู่หั่นซื่อๆดอกฉันตีปากแตกเลยได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนบ่เสมอสุบอนกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้ก็ออกมาให้มานาเนาะพี่น้องก็มา สวนมันพี่น้องก็เป็นปีแรกแล้วที่ว่าทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นเฮ็ดสวนมันเนาะก็ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ก็เพิ่นก็มาขุดเป็นควายตูนเนาะพี่น้องเพราะว่าก็บ่ได้จ้างเอาดอกพี่น้องเอ้ยก็บ่มีเงินเนาะเพราะว่าจ้างเอาก็เพิ่นก็อยากได้อยู่ประมาณ สามพันห้าพันเนาะ ทางพ่อเพิ่นว่ามีงบแต่สองพันเนาะเพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดให้พี่น้อง ก็เลยต้องมาขุดเองมาออกแรงงานเนาะมื้อนี้เนาะก็ หาก็มาฮอดพี่น้องก็ซื้อกะแลมมาให้เพิ่นเนาะแล้วก็ซื้อน้ำก้อนกับเป๊ปซี่มาฝากเพิ่นเนาะ ก็สิมาลงมือเองพี่น้องดินก็แข็งแข็งเนาะทางพ่อ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งอ้ายเพิ่นก็ซอยกันขุด เพราะว่าฝนก็ บ่ค่อยตกมันก็ดินมันก็แข็งมันเป็นดินแห่เนาะก็บ่ฮู้ว่าสิงามหรือบ่เนาะเพราะว่าเป็นปีนี้ก็ปีปีแรกบ่ฮู้ว่าสิ สิหยามหรือว่าสิหลาบเนาะพี่น้อง ก็สิให้เบิ่งนำกันเนาะว่าดินมันเป็นจั่งใดเนาะ ดินก็แบบนี้เนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิงามหรือบ่เนาะมันเป็นดิน ดินที่ว่ามีดิน เขาเอิ้นดินดานเนาะที่ว่าผสมกันเนาะก็มีแร่แน่ ก็อันนั้นก็จะเป็นโศกเป็นเหวเนาะ แต่ก่อนนี่ก็ฮกหกเนาะมาหาปลาหน่อไม้แต่ว่าตอนนี้ก็ เริ่มเป็น สวนมันแล้วเนาะก็บ่แม่นดินนาเจ้าของดอกเนาะเป็นนา อาเนาะนายา แต่ว่ากกไม้ก็หลายหลายเนาะบ่ฮู้ว่าสิมี ผลหรือบ่เนาะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าถ้าต้นไม้หลายนี่สิเฮ็ดให้เป็นหัวเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิเกี่ยวหรือบ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าต้นเสือกต้นดูก็บาดหลายพอสมควร ดินก็แห้งเนาะโอ้เบิ่งดินก็บ่ทรงสิงามเนาะพี่น้องเพราะว่าก็ใส่จกขุด อ้าโถ่ สบายดีสบายดี
มาดิ
อ้าโธ่ได้จักขวยแล้วมื้อนี้
โอ้ย สองหวย หาหกหวยนี่แหละเมื่อย
หาหกขวย <laughs>
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
แข็ง มันแข็งมันเมื่อยที่แน่นี่พวกเพื่อจะได้คุยเรื่องอะไร
แหงยินแกง เมื่อยเมื่อยเมื่อย เฮ็ดไปมันตุกมันยาก จ้างเขาไปจะได้แข่ง
จ้างก็ไม่ต้องจ้างสิ
เงินจ้าง
อ่าอันนี้คือสิแม่นรอบเช้าเนาะตัวนี้เนาะ
รอบเช้าแล้วเขาเช้าท่านได้กินได้หนินะ
อ่ารอบเช้าพี่น้องเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดปัดทุกหลายควายเนาะเพราะว่าต้องเฮ็ดทีทีกันนี่กระจิกกระจอก ปานสาวหน้าใหม่เนาะมีแต่หักใหม่อื
จ้างไม่ขั้นแล้ว
ม
โอ้
เอากินบอกกระแลมเนี่ย
โยกินแล้วเมื่อยป่านนี้เนาะ
นะปันกันเด้อ <laughs>
เมื่อยป่านนี้มันต้องกินขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ว่าสิเอาให้ โดยว่าสิเอาให้ทั้งลุงพรมบัดมันอยู่เบาะรถก็เลยข้านไข่เบาะก็เลยกลายมาเลย
ขอบใจเอาไหม
อ่าถ้าหมวยกินกระแลมก่อน
ขอบใจขอบใจขอบใจ กินแทนเด้อกินบุญจะเลี้ยง
อืมเพิ่นผู้บ่าวเพิ่นบ่กินแล้วกระแลมนะ นั่นอ้วน
ผู้เฒ่านี่กินช้องตามก็ได้
เขาเขาตา
ผู้ที่นั่นแม่ตายแล้วตัวนึง
ขนาดรอบเช้าเนี่ยเนาะ
ยังยัง
เมื่อวานนี่อากาศปดีดี ซื้อมาอยู่บ่น้ำก่อน
เอา เอาผู้เจ้านี่
จุงนี่ซื้อมาให้กับ กับซื้อ เอฟซี
เนาะ
อยู่รถอยู่บ่อรถผัว
คอยว่ามันแดดที่บ่เมื่อยปานใด
<laughs> แดดบ่เมื่อย
พอที่บ่เมื่อยนั่นจักหน่อยก็ยา
เอา
มันมนุษย์นั่นเฮ็ดหลายมันเมื่อยสองมือเออ
แนวนั้นบ่ อืม
เฮ็ดเฮ็ดเวียกหลายหักหักได้หน่อยคือเก่า
เออ
มันหมดไปจักหน่อยก็ไป
มันบดบัด ห่าวได้เนาะฟ้าวเฮ็ดบัดมันแดดบัดเข้าเดียวบัดเมื่อยบัดยาติ
อืม ด่าไปเลยว่าบ่ได้เมื่อยซ้ำ
นั่งว่าเพิ่นพระดอนมัน
อืม บ่เบิดนะมื้อนี้
โกงแม่นเป็นระดับเลยบุญหุ่นไปที่บ่แล้วเลยโกงแม่นนะ
เจ้าของเก็บเองคือเก่าเนาะ
อืมโก โกงแม่นแล้วก็คู่ฮุบกินเนาะ
ทางนี้บัดทางนี้บัดยังว่าเป็นวางแน่เนาะบัดทางนี้บัดต้นไม้ที่ทางนี้ โอ้ต้นไม้ที่ที่คันว่าเอาเอาเอาซากกกแดงลงหรือว่าปลายดูอะเนาะเอาไว้แต่ลำ
บุกแดงนั่น ถ้าถ้าบ่มีหมูแดงสิขึ้นได้อยู่บุกแดง ตัวนี้เนี่ยขึ้นได้หานบ่ได้ตัวนี้
บ่ต้นดูนะเพราะว่าคัน
ขึ้นง่ายหานบ่ได้ไอ้นี่เนี่ย
คันได้สิทธิ์ปลายลงเอาไว้แต่ลำกันน่ะสิโอเคอยู่เนาะ
ครับสมมุติว่าบักเนี่ยมันมันมันสิบ่มีบ่อนปบตัวนี้ ตัวนี้มันตั้งนี่
นี่เนาะปลายดูอยากเอาใบดูลงนี่เนาะเพราะว่าอย่ามันงำ อันนี้ก็น่าจะจะเอาลงเนี่ยไว้แบบเอาไว้แต่เงาลำต้น
จะสิจ้างไปแหละขึ้นหานให้ กบชาวพันธุ์ชาวพัน
ไผก็เนาะ จากอีตาจันเด้อ
อ่า
ขึ้นพวกไม่เก่ง
บ่ได้หรอกบักจันแม่นแต่ลองที
โอ้แม่นนะเนาะ
ไอ้แม่นเหรอ นับเอารถกบเช้าเช้า
อืมเอาหัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆมันก็สิ สิหัวใหญ่เนาะ หัวน้อยก็หัวน้อย ต้องหาซื้อขี้
เอาของแม่นมองมันนะดูของแม่นหอมมันได้ตา
ต้องหาคอขี้ฝุ่นมาใส่แล้วนี่เนาะ
ในรถตรงนี้ได้หรือบ่
ตรงนี้เฮียหนึ่งก็เลยเก็บเอา <laughs> ซื้อเจ็ดอันนั้นมันเฮีย ก็ไปให้เล่าที่ลาลุงพรมนะ ค่าจอดรถเด้ มันอยู่บ่รถข้านขายเพราะว่าเอาเอาน้ำก้อนเต็งกัน
ไปแล้วไปสบายดีกับเราแล้ว คนเขาคนคนเดียว เนี่ยไปทางไหนเด้
ก่อนผู้ละอันเนาะสามคนก็จกสามอันสี่อันยืมมาบ่นี่
เอาแต่ผมมาจะเอามาให้จัก
อืมยกกับบ่เป็นตาเข่าเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ว่ามันมาเขาสิ บายเนี่ยก็สูงเลย
เป็นตา <laughs> เป็นตาคุดนี่ ดินบ่ดินแข็งพี่น้องเอ้ย
ตรงเขาเห็นที่
ยกไปจกเหียดตัวนี้อันนี้ไข่ยื่นนี่เนาะตัวนี้
เออ ยกโก้กุดบอกเขา
บ่เข้าบ่ มันเป็นยังไงล่ะ
มันนักเลยมันไม่ช่วยมัน
อ๋อมันนัก เพราะว่าพอ เพราะว่าดินแข็งเขาอาศัยต้องแบบว่าดันแห้งให้มันลงเนาะ
เอาแต่พอแล้วเตอะเตอะเอาสิ
เพราะอาศัยเตอะ อ้าผมมาเบิ่งก่อนใหม่พี่น้องเอ้ยมีบ่นี่เนาะ กอหน่อไม้ แห้งแล้งพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะทางสาวบุญหลายสิซื้อในถั่วดินมาปลูกเนาะถั่วดินหรือว่าถั่วลิสงมาปลูกแถวนี้เนาะ กา บ่น่าว่าน่าสิเป็นหัวอยู่เนาะนี่นี่นี่พี่น้องปลูกมันต้นมันแก้วใส่ปาดโธ่
ก็ไม่บ่ยอม
นี่นี่นี่ กะ บ่ฮู้ว่าจักเม็ดเนาะก็กว้างพอสมควร
เอากูก็จะเอา
บ่พอประมาณจักเม็ดนี่
สองเมตร ไม่เยอะสองเมตร
อันสวนนี่
ตัวกว้างเกินอะไรมันแม่มันงามมันอย่างสมบูรณ์ จัดอยู่เลย
จักเฮกตาร์นี่ <laughs> กว้างเนาะ
มันมันเรื่องสามสิบไร่แล้วไอ้จ่าไปก่อนเลย
โอ้ ประมาณร้อยเมตรบ่เออ แต่ว่าโชคดีเนาะว่าบ่อนี้มันมีห่มหรือว่า กล้าว่าขุดแล้วจังตัดเนาะเพราะว่ามันพอได้ส้นห่ม <laughs> แล้วซั่นสิบ่แล้วได้นี่
คิดว่า ไอ้นางผมยกนี้ยกมันก่อนยกนี้
<laughs>
ไปยังไง
อืม บ่นั่นกะ เพิ่นก็เว้นเอาเนาะเพราะว่ามันเป็นสุเป็นห้องก็เว้นเอาพี่น้อง ก็ขุดไปแบบนี้เนาะขุดตามหักไม้ขุดจุกเจกไปยกเป็นควยเป็นควยไปเนาะ แบบนี้พี่น้อง สามคนเพิ่นขุดเนาะซอยกัน อ้าดินแข็ง
พ่อให้ปีลง เจ้าบ่ดูเรื่องออกนะ
เห็นโคตรว่าเห็น
คอยเมื่อยเว่าแต่น้ำเจ้านี่โดยบอก แม่มาบอกบอกให้เรื่อง บอกจริงอยู่โด
เออไปทุกประเทศแล้วว่าเป็นไร
นี่แหละที่เพิ่นว่าดินแก่นเนาะ ดินดินแก่นพ่อเล็กซ่าบ่อิหยังเพิ่นว่าน่ะ
เออจะหักเป็นหักใครเนี่ย
เจ็ดหกนะ
ดินแก่นพ่อดินซ่า <laughs> หินซ่า อ้าคันสมมุติว่าบ่ บ่ขุดเป็นควายตู้นี่บ่นี่สิเฮ็ดสิออกอยู่บ่เนาะ เอาหักไม้ออกบ่หรือว่าจั่งใดนี่
ไม่ออกเลย
อืมคิดว่าสิถมสระเขาเลยบ่แม่นเนาะ
โอ้ มันทำไม่ได้
คันเฮ็ดขี้โกงไปรับจ้างแม่นอยู่เนาะสระถมไปเลยให้มันควยใหญ่
แม่น แม่นว่าอัน้
โอ ขุด
นี่มันยกมันดีนะ
ต้องต้องขุดเอารากไม้ออกเนาะพี่น้อง
ปัดปีหน้านี่สบายเลยนี่มันยากนะ ทำไรกว่าตูนนี่แต่บ่ยากเลยปีหน้า
อืม สาวบุญหลายคิดว่าสิทางแม่เพิ่นสิสะถมบ่แม่เนาะเพิ่นพยายามเอารากไม้ออก
มันยากแต่ปีนี้นี่แล้ว
และก็สะดินเป็นกองถม
ลองบุกจกหน่วยนั่นน่ะบุญ
อืม
อยู่หน่วยน่ะ ดวงนะดวงตัวของลูกพวกนะ
ตั้งแต่เช้ามานี่หาก็ได้จักควายนี่
ยันว่ามันเบาก็แม่นเขา
ใช่ใช่ไหม
สองหวย
เอ้ยเอ้ย สี่
<laughs>
ห้า
แม่นมาเด้อนี่ของเจ้า
หกเจ็ด ฮักเลยเจ็ดควาย
เจ็ดควาย ปาดมือหนึ่งสิได้จักควายเนาะ
เออบ่ไหวแล้ว
คันว่าจ้างควายละพันก็ได้แต่เจ็ดพันหาก็ได้เจ็ดพันนี่มือหนึ่งได้บ่สาวพันนี่
เจ็ดควาย
ควายละพันเจ็ดพันนี่เนาะอืม
เร็ว
ปานนั้นเขารับจ้างขุดควายตูนควายละห้าร้อยเนาะ
มันหักนี่นะ
แล้ว มือหนึ่งได้ห้าสิบมือละแสน
พอพอพูดมัน เขาไปเก็บไว้ใหม่นะ
อ๋อเขาสะถมเลย
จะถูกเลย
มันเป็นส่วนก็เขาขุดไปหาร้อย
เออ
ถ้าคือไม้ที่โอ๊ต
เขาบอกเขาบ่เอาแล้วว่าห้าร้อยการสวนใหม่แบบนี้
รวยจงพัน
เอออันที่ว่าควายห้าร้อยน่ะคือสวนเก่า อืม
เด็ดเลย
สวนเก่าเคยเฮ็ดแหละเนาะ
เขาไม่ได้เก็บเด้อห่างใหม่บอกให้
มันเป็นนะวะ มันมันออก
เขาคุดเขาปิ้นชะถมพวกเลยกับคนใหญ่อยู่กัน
อืม
ของเนี่ยมันพวกใหม่เหรอ แบบรถแมคโครนี่นะ แบบแบบที่โตก็ใช้รถรถนะ มันมาดูวิธี
เช้าหกเจ็ดควายความจกเลยชมดวงสามดวงอย่าง
เนาะ <laughs> เปลี่ยน
มันน่ะบ่เห็นดีแม่นบ่
ดิน ดินมันแข็งโทษแต่จกบ่เข้าเนาะอันแม่นดินมันแข็งถ้าว่าฝนตกแห้งๆสักมื้อหนึ่งนี่เนาะ ฝนก็บ่ตกและตกบ่ตกทางไทยพู้นน้ำท่วมบัดลาวบ่ตก
ขายหัวถ่วมเล่านี่
ตกข้างบนเห็นมันเนาะ
ต้องสมว่า
มาตกพี่ทางสวนมันพี่เนาะ
เรานี่
ตกตกบนบ่เห็นมันเนาะ
กกเสือกนั่นก็คันเอาลงคือสิดีเนาะเอ็นพู้
โอ้ยให้จะบอกได้ผู้ใหญ่นึงมันบ่ค่อยเด็ดจะหน่อย
เพิ่นให้เอาลงบ่เลย คัน
บ่ลงแล้วปีนี่ ปีใหม่ก็แล้วก็มาในเหตุก็มันอยู่กับตาเลย
อ่า ถ้าว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นสวนมันไอดีกับเวลาฝนฟ้าลงอย่ามันหักทับได้นี่เนาะเอ็นป่านนี้นี่
คือรถไมคโครแต่มันง่ายตกหัวจะรุ่ม
มันปลูกในดินมันแก้ว
อืม
โดน
อันนั้นบ่ ปลูกมันแก้วในถั่วดิน
ปลูกในดินเถอะแต่ว่า
ปลูกในถั่วดินมันจะง่ายเนาะ
ไอ้ปลูกมันเนี่ยมันเป็ดมันมีอย่างเนาะ เนี่ยจะได้เหรอ
<laughs>
ทำมันเกี่ยวเหรอปลูกจะบนงำ
นั่นเนาะปลูกบอนโศก
บนมันบ่เลือก หมอ หมอนี่มันเลือก มันเลือกโอ้
มันแก้ว ไม่
มันแบบว่ามันแต่ก่อนเป็นป่าใส่มือถางล้วนๆมันก็เลยตอลายหักไม้ลายเนาะ บัดฝนตกนี่ พุ่มไม้แฮ่งเกิดหลายกว่าเก่าเพราะว่ามันมีหากเนาะหากน้อยๆนี่
นี่คือขัดหนอก
ตาเห็นสวนมันเพิ่นนี่เวลาฝนตกนี่
ตัวนั้นพูดแบบปรุงเลยค่ะ
งามขนาด
ตัวนั้นน่ะ
นั่นโป่งเลยเนาะโป่งเลยป๊าด
พูด มันออก
สามสี่รอบ
เก็บนะ มันขันบอกเก็บเก็บจะทำได้ มันตกแห้งก็ใครอยู่เขาปลูกมันเลยเนาะ
โอ้ย ตัวมันนี่นะ ปัดตัวจีเฮ็ดหน้ามันไม่ไหวพวกมึง
อันนั้นไผซาวหน้าไผก็คุ้มแล้วเนาะให้ปลูกหน้าไผก็เนาะเพราะว่าต้องเก็บ เก็บ หักไม้ให้
ตัวขยะปุ๋ยไม่พวกกิน
เขาเจ้าเห็นเจ้าเห็นเด็กน้อยใส่นะ ที่มันกองทอดิ ปัจจุบันนี่เนี่ยคือคือคือมันโรงเรียนเนี่ย
ปาดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้จะเป็นดิน ดินแข็งเนาะเป็นดินดาน ก็สิไปเอาน้ำก้อนมาให้เพิ่นก็พูนเนาะพี่น้อง น้ำก้อนอยู่ในรถจักรพุ่นเนาะก็สิเอามาให้ทั้งพ่อทั้งอ้ายทั้งแม่เพิ่นเนาะ บ่อนที่เพิ่นขุดก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องเพิ่นขุดมื้อละสี่ห้าไขว้หกไขว้ ไปไสไปไสนะ อืมนี่เจ้าของไร่ถงนาเพิ่นดุขนาด ตื่นเช้ามาเจ็บจก ปาดบ่ารถสบายดี
มาดี
มาแต่ไสอะนะ
มาแต่ชวน
ไสสวนเจ้านะ
นี่
อ่าไสคือได้ยินข่าวว่าลูกสาวสิมาแต่ไทยบ่
มามาเลย
มาแล้ว
หอเดี๋ยวจัก
เอาคือบ่โทรเบิ่ง
อ่ะโทรทั้งโทรศัพท์เขาก็ถือเมื่อเลย
ไผไปรับซะ
โอ้มันมันโทรมาแต่เช้าแต่ข้างเขา
เห็นเพิ่นเอาลงในเฟซคือว่าหากะฮอดไสว่าฮอดมุกดาหารบกส
มันว่าว่า ความ มันครัวสะพานเนี่ยมันนะเขา
อืม มาเมื่อวานนี่เนาะ
เห็นบ่ตัวเห็นบ่ตัวเป็น
เห็น
ห้ามกันบ่
บ่
ไปคนในทางบ่
อืม
เพิ่นว่าว่าเพิ่นบ่เอาเพิ่นว่าน่ะ
บ่เอา
เออ บ่เอาเพิ่นว่า
คือซัวแท้เมียไปนำยังบ่เอา
อีนางว่าน่ะ บ้านนี้เพิ่นคุยแล้วก็เพิ่นก็แล่นขึ้นรถแล้วก็เพิ่นมาชื่อตัวรถแล้วก็จักไปทางไหนมันน่ะ
อ่า เอาผัวก็มาซื้อตัวรถบ่
เออ
เห็นเพิ่นโพสต์ลงสตอรี่จักจมอีหยัง บ่ผัวเพิ่นน่ะ อืม ตามใจผัวบัดไปเห็นสนคักแล้วบัดนี้เนาะ
เพิ่นว่าว่า มันยังก็มีแต่เพิ่นหาเพิ่นเว้าน่ะ มันเมียน่ะบ่ได้หาหยังอีบัวโทรมาตอนแลงวานนี่ก็
อืม
มีแต่เพิ่นหาเงินหาคำ มันน่ะไปนอนกินอยู่ซื่อๆแต่ว่า
อืม อืม ไปนอนกับเมียเจ้าของเนาะกะยังบ่มี
อ้าวบ่ทันเฮ็ดงานเนาะ
ไปยังบ่ทันได้เฮ็ดงานเนาะ
เพราะว่าสิไปบ่อื่นบ่ฮื้อนี่บ่
อืม
บัดนี้ก็ให้
เมียไปนำยังหายเมียบ่แพงกันแท้เนาะ
บัดนี้คำ เพิ่นว่าว่าคำเมียเมียไปนำก็เอาบ่เอาได้ไปกูใช้กูสิให้ไปนำกู
เศร้าๆๆผัวแบบนั้นน่ะ
โตไปยังแต่นี่กูก็ปล่อยพอแห้งแด่ว่าจะไปกูเนาะว่าจะไป
แม่น
ไปอาจจะได้เมียไปนำปล่อยไปนำ
เออตัดหางปล่อยวัดซะผัวแบบนั้นน่ะ
ปล่อยไปนำแล้วบัดมายังเฮ็ดคือเก่า
อืม
ถ้าแม่น อีบัวโทรมาเช้านี่ก็เพิ่นว่า อดสิชื่อดอกเพิ่นน่ะก็ว่าป้าอยู่หั่นสิชื่อดอกท่านตีปากแตกเลยได้เพิ่น
ปาดก็ถอยแท้เนาะ
ท่านรู้ เอาเลือดจนบ้านพุ่นแหล้วเพิ่นว่า
อืมโหดแท้
ว่าว่า เมาคือตีหมูตีมาแท้ว่ะ
เจ้าของเองก็ไปหาเงินคือบ่เห็นได้เงินยังมายืมเงินแต่งดองอีก
เออ
บัดเมียไป
มานี่ ว่ายืมเงินลูกเมียบ่ได้จักเนาะ
อืม
บัดลงไปฮอดพุ่นแล้วบัดว่าเออ อีแม่โทรมาอยากได้เงินเขาอยากได้เงินเขาทวงอยากได้เงิน แต่ที่เป็นยังบ่เว้าคือมันเว้าแล้ว ไม่ได้ว่าเมียไม่ได้หาเงินนำ ใช่หนี้ใช่หนี้ลงไปนั่นเบิดห้าพันหกพันมันว่ะ
อืม สงสัยติดสาวเพราะว่า
กูว่ายันนั่นได้ไหน
อืม
ยัน แบบว่าดินเกมเนี่ยติดน้ำเกมมาได้เดี๋ยวนี้
ติดเกมบ่
อืม
บ่แม่นติดสาว
ติดเกมก็เห็นได้เกมก็คุยกันอยู่คือ
อ๋อ
อืมต่างว่า
แม่นแม่นแม่น แม่นอยู่
มานี่พนันนั่น
ทั้งติดเกมแน่ติดสาวแน่แหล้วเนาะ
อยู่อืออยู่น้ำลูกคนน่ะกูไม่ได้อยู่น้ำเมียได้เดี๋ยวนี้มันว่าใช่น้ำป้าบัวที่น้าป้าบัวสอนว่านี่นั่น
เออ
อ้าป้าบัวว่าลูกคืออยู่น้ำแม่ตู้พุ่น
อืม
ลูกคือไม่ได้อยู่น้ำเมืองตั้ม
<laughs>
ลูกน่ะคืออยู่น้ำแม่แม่ตู้แม่เฒ่าของพุ่น
อืม
กู กูไม่ได้แมนอยู่น้ำเมียได้พะนะกูเป็นลูกกูชื่อได้เดี๋ยวนี้นะเพิ่นว่าโธ่เราว่าป้าบัวว่ามึงว่าวันนี้บ่ตั้มบ่
อืม
พ่อแบบนี้แล้ว อันเห็นหน้าป้าก็สั่งเลย
เอ้า
สั่งป้าอันใด
สร้างว่าแท้
อ้าวสั่งป้าบอกเนาะ
เออ
แต่พ่อเวรแล้วน่ะ เห็นหน้าลุงเหมือนป้าหน้าเห็นหน้าก็สั่งห้องกินข้าวกับเดียวเบิ่งจังดีได้
อ
สั่งเลยื
ม
ห้องหัวมันไม่ช่างมันไม่อยากกิเตะว่ะ
สั่งหลายบ่ดีเนาะสั่งหลายตัวเองเป็นทุกข์ได้สั่งหลายกันเนาะ
บัดนี้เพิ่นคุยกับเอื้อยเพิ่นพวกมันว่าว่าแล่นมานำเฮาว่ามานำรถนั่น มามาเพิ่นก็ซื้อตั๋วรถแล้วเพิ่นว่าว่า กูน่ะบ่เอาเพิ่นว่า
อืม
กูย่าแล้วเพิ่นว่า เพิ่นคุยกับเอื้อยเพิ่นอยู่เวียงนั่นเด้
เอาคือฮู้ว่าเพิ่นคุยกันแบบนั้นน่ะได้ยินบ่
อ้าวก็ได้ยินได้ทุยว่าว่าอยู่มันบอก
เอาตั้งเว้าใส่ให้เมียได้ยิน
เออเว้าให้เมียได้ยินน่ะว่า บ่เอาเพิ่นว่า
นะป้ากับป้าซะอายุอายุก็ยังน้อยอยู่ดอก
ว่าเพราะว่าป้ากับมาหาใหม่แต่หมู่ป้ายังได้เด้เพิ่นบ่ไล่แต่ก็ย่าเขาว่าเอาไปได้ค่ะทุกวันหันกะย่าบุญโตลูกเอ้ยเพิ่นน่ะกำหั่งกับบุญโตเพิ่นว่า
อืม เออ
แล้วเว้าสิแล้วพังเบิ่งมันมานี่แล้ว
แนวนั้นแหละเนาะ แม่นแม่น
บัดนี้พังเบิ่งว่า พังว่าอันเสียงบักตั้มน่ะว่าเออเฮาบ่เอาคักแน่เด้ทางกูจะไปเทิงพ่อแม่มัน
โอ้
ว่าเออเป็นจังไดเฮาก็บ่เอา บัวว่าหาเจ้าพังเสียงมันเว้าสิ
แม่น
บัวโทรมาน่ะ
รอถ้าถาม ลูกสาวมาก่อนเนาะ
เออกูถ่าถามอีบัวเขาอันถามอีนางคักเด้ก่อนเดี๋ยวนี้
แม่น ไว้นางมาสิตัดใจได้หรือบ่
เออมันสิตัดใจมันเว้าในไหนอันว่าคือตั้มมันเว้านั่นมันมันสิเกะมันมันสิไข่เบิดบ่เพิ่นว่าอีบัวเว้านะ อันความผัวมันเว้ามันนั่น
เออ
มันสิไข่บ่คือมันสิอำมันว่า
เออ
บัดนี้นั่นพ่อว่าถ้าถ้าถามมึงลูกคักก่อน
เออ
บัดนี้ลูกว่ามันเว้าแบบนั้นนี่แหละ สิถามมึง ตั้มมันนี่
เออ
มามันว่าเออเป็นได้ไรกูเอาเนี่ยแม่นฮอดพ่อแม่มันโลดมันว่ามันบ่ให้อีบัวมันบ่ให้ลา
อืม บ่ให้ซักษารีรอเนาะให้ถึงพ่อถึงแม่เพิ่นซะ
บ่ ให้ถึงพ่อแม่มัน
จะได้ฮู้กันไปเลยเนาะอืม
บัดนี้เพิ่นว่านั่นกูอยู่น้ำลูกก็ซื้อกูไม่ได้อยู่น้ำเมียได้เพิ่นว่า
อยู่นำลูกไสลูกก็ไม่เฒ่าเรียกเจ้าของก็อยู่ไทยเนาะ
เออ บัดนี้บัวว่าเออ มึงน่ะไม่ได้มักลูกมักเมียบ่แต่ตั้ม นางมันไม่ได้มันไม่ได้มักมึงท่านเพิ่นน่ะบัวโตนว่านนี่ก็ตอนแดงว่านนี่ก็โทรมาอีกได้
<laughs> เออ
บัดนี้ว่า เอ้าของเฮาไม่ได้อยู่น้ำของเฮาอยู่น้ำลูกอยู่เอาลูกคืออยู่น้ำแม่เฒ่ามึงพุ่น
เออ
กูเดียว
เนาะพี่น้องสิเอาน้ำไปให้ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก่อนเนาะ
เงินก็มีแต่ว่าเงิน
ส่วนมันเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นแล้วก็ฟ้าคือตาเมื่อยจิตเมื่อยใจ
เอามาเสียมจกโค้งนี่บุญ
เอาแม่เสียบจกโค้งนะ ดินแข็งบ่เที่ยวเปลี่ยนแต่จกเนาะโอ้ยเนาะ สร้างเป็น อ่ะมามามาคุดซอยกันหลายคนละไม้คนละมือ เรียกน้ำเป๊ปซี่นี่ไว้มาคุดซอยกันเรียกน้ำเขียวนี่
เออ จะถอดไปที่น้อยมา สาวก็มาหาเงินแต่เพิ่นสิเลี้ยงเฮาจักแล้ว
<laughs> หมูกระทะวะลูกสาวเพิ่นมาแต่ไทยเนาะ
นางมาได้กินหมูกระทะแล้วบ่
อ่าทั้งดุงแล้วก็หวังได้เห็นหลานสาวเรามาแต่ไทย <laughs> บ่ตกนั่งดีเดี๋ยวบ่อยตก
มาบ่เมื่อกะไปมันนี่แหละเราก็
โอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญหลายก็จะได้ขอจบคลิปลงก่อนเด้อก็จะได้ไปขุด ขุดขุมก่อนเนาะพี่น้องขุดสวนมันขุดขุดควายตูนซอยทางแม่เพิ่นก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญหลายจะได้ขอจบคลิปลงไปก่อน
บักบักเป็นสิ่งนี้นี่ก็คือมาบ่
ถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายด
มาเนี่ยี
สบายดี